Minimal แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นต้องลองมาชมคลิปนี้กันค่ะ กับโครงการ Moden ราชพฤกษ์ สามสี่ห้า เป็นบ้านดีไซน์ใหม่ล่าสุดของ เอ พี เลย หลังนี้ขนาด สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชันจัดเต็มค่ะ มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องพักผ่อน และ สาม ที่จอดรถ บนที่ดินเริ่มต้นขนาด ห้าสิบ ตารางวา การออกแบบก็ in detail มาก ในบ้านโปร่งโล่งสบาย มีช่องแสงรอบบ้าน ห้องนั่งเล่นกว้างๆ พักผ่อนดู Netflix ได้สบาย และยังเชื่อมต่อกับห้องรับประทานอาหารเป็นโถงขนาดใหญ่ ให้สมาชิกในครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกัน ด้านหลังยังมีห้องครัวไทยแยกส่วนออกไปอย่างเป็นสัดส่วน พื้นที่ครัวมีขนาดใหญ่ ทำเคาน์เตอร์ครัวสวยๆ และทำอาหารได้สบายค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างเป็น powder room เขาติดตั้งฝารองนั่งอัตโนมัติมาให้ด้วยนะ ห้องนอนชั้นล่างมีขนาดใหญ่ วางเตียงไซส์ใหญ่ขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้สบาย รองรับผู้สูงอายุได้เลย จะใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ อย่างห้องพักผ่อนของครอบครัวก็ได้เหมือนกัน ที่สำคัญคือยังมีห้องน้ำให้ในตัวอีกด้วยค่ะ ชั้นสองยังมีพื้นที่อเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ให้เราปรับใช้ได้ตามไลฟ์สไตล์ของเราเลย ใช้เป็นพื้นที่สำหรับ gathering ก่อนแยกกันเข้าห้องนอนก็ดีเหมือนกันนะ ห้อง Master Bedroom มีขนาดใหญ่เท่าหน้าบ้านเลยค่ะ จัดอะไรก็ง่ายไปหมด แบ่งเป็นโซนพักผ่อน วางเตียงขนาด หก ฟุตกับโซนแต่งตัวขนาดใหญ่ ที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำในตัวได้แบบนี้ ใครเห็นจะไม่ชอบกันล่ะคะ ห้องนอนอีกสองห้องก็ยังวางเตียงนอนไซส์ใหญ่ได้ ได้ห้องน้ำในตัวมาทุกห้องเลย นอกจากนี้ยังมีตู้เก็บรองเท้าให้หน้าบ้าน นั่งเปลี่ยนรองเท้าได้สบายๆ มีห้องเก็บของขนาดใหญ่ คนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ยังเดินเข้าไปได้ และยังมีพื้นที่ซักรีดให้ในร่ม อยู่บ้านนี้ยังไงก็อยู่สบายค่ะ พื้นที่ส่วนกลางสำหรับการพักผ่อนของครอบครัวก็มีมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็น Clubhouse สระว่ายน้ำ ล็อบบี้ ห้องฟิตเนส และสวนพักผ่อนถึง สาม สวน รวมเป็นพื้นที่กว่า สาม ไร่ วันไหนว่างๆก็มาเดินเล่นกันได้ บ้านแบบนี้กับส่วนกลางแบบนี้เป็นเจ้าของได้ในราคาเริ่มต้นเพียง ห้าจุดห้า ล้านบาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ หนึ่งหกสองสาม เลยค่ะ